ทำงานกันค่ะทุกคนเทสซี่วจีแห่งรักค่ะ ไปทำงานเช้าวันนี้สองที่ <laughs> โรงเรียนมันไม่ปิด โรงเรียนเปิดละวันนัดขัตฤกษ์หมดไปแล้ว เด็กก็ไปโรงเรียนกัน เทสซี่ก็ไปทำความสะอาด ถามว่าเทสซี่เบื่อไหมเหนื่อยไหมไปทำงานน่ะ ไม่มีไม่อยากไปไหม อุ๊ยมีแหมเทสซี่ก็ เป็นเหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละ เป็นเหมือนคนทั่วไป แต่ว่าถ้าคิดแบบนั้นนะมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะว่าชีวิตของเราก็ต้องดำเนินต่อไป ยังไงเราก็ต้องไปทำงานเพราะว่า มันมีตารางงานมันมีอะไรอยู่แล้วใช่ไหม คือวันหยุดเราก็เราก็มีวันหยุดอ่า มันก็มีอยู่วันหยุดอะ แต่เมื่อเวลาไปทำงานนะดีเราก็เหนื่อยเราก็รู้สึกอยากจะพักร่างกายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรานอนหลับเพียงพอแล้วนะทุกคน มันก็จะสดชื่นนะ ถ้าเรานอนหลับสนิทหลับลึก มันก็สบายเนื้อสบายตัวมันก็สดชื่น ในตอนเช้าเพราะว่าร่างกายมันซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอตามธรรมชาติไปแล้วนะคะ อันเนี้ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ การนอนหลับที่มีประสิทธิภาพเทสซี่ทำยังไงเทสซี่ก็ เปลี่ยนความคิดอะทุกคน เปลี่ยนความคิดนึกถึงสิ่งดีๆที่เราจะไปเจอที่ทำงาน นึกถึงเพื่อนร่วมงานนึกถึง คนชรานึกถึงงานที่ทำนึกถึงเงินที่ได้รับ <laughs> ใช่ไหม ได้รับเงินแล้วดีใจไหมล่ะ อ่าดีใจนะ ได้รับเงินแล้วเราก็ได้ เอาเงินไปทำ อะไรอย่างที่เราต้องการได้ดีจะตายเราเปลี่ยนความคิดเข้ามาแทนที่เลยอย่างตอนเช้าๆเนี่ย เทสซี่ก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็คิดถึงสิ่งที่ดี อวยพรตัวเองอวยพรคนอื่น แล้วก็บอกตัวเองว่า ฉันทำงานวันนี้เหมือนสองชั่วโมง ฉันพบกัลยาณมิตรที่ดีฉันมีความสุขในที่ทำงาน ฉันทำงานได้ดี ยอดเยี่ยมมีประสิทธิภาพ ฉันแข็งแรงสูงสุด แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณสรรพสิ่งต่างๆขอบคุณทุกลมหายใจ ที่ยังได้มีโอกาสหายใจอยู่ได้มีโอกาสทำสิ่งต่างๆอยู่ มันดีมากมาย ดีกว่าคนชราที่เทสซี่เห็นที่เขาต้อง เดินนั่งบนรถเข็น บางคนก็ ไม่มีแรงแล้วนอนบนเตียง บางคนก็พูดไม่รู้เรื่องละ บางคนก็กินอะไรไม่ค่อยได้นะ บางคนมือไม้ไม่มีเรี่ยวมีแรงอะไรพวกเนี้ย อ่ะ เทสซี่ยัง ยังดีอยู่เยอะเลย ก็ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับต้นไม้ใบหญ้า ดอกไม้ธรรมชาติ บ้านเรือนที่สวยงามเขียวขจี ดอกกุหลาบ สีเหลืองเนี่ย สวยงาม ก็ขอบคุณที่ได้เห็นมัน เห็นไหมคะ ดอกกุหลาบ สีเหลืองสวยใช่ เห็นไหม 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 ไกลไปหน่อย ทั้งสีเหลืองสีแดง โอ้ย ดอกไม้ตามหนทาง ธรรมชาติงดงามให้สิ่งที่ดีกับเรา อากาศบริสุทธิ์ที่หายใจเข้าไปขอบคุณ ลมเสียงลมพัด ขอบคุณธรรมชาติ เสียงนกร้อง ขอบคุณออกซิเจนที่ได้สูดเข้าไป ทำให้ร่างกายของเทสซี่ทำงานดีมาก เนี่ยค่ะ เราก็แทนที่สิ่งทุกอย่างด้วยความคิดที่ดีงามเข้าไป อวยพรตัวเองในทุกๆวันค่ะ